Put a little bit of
Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit,
put a little bit of
put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit,
put a little bit of
put a little bit.
สวัสดีครับพบกับผมอเวจี ช่องบาปของคนบาปนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด Card Battle of ตลิ่งชัน BT02 นะครับ วันนี้ผมมาเปิด2 carton 24บล็อก แต่ผมจะเปิดแค่20บล็อก แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกนะทุกคนนะ ก็จะยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับพบกับผมนะครับอเวจีนะครับช่องบาปของคนบาปนะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมมานะครับก็คือ ผมจะแจกBattle of ตลิ่งชัน BT02 Attack on เพื่อนบ้าน กติกาคือ กดไลค์กดแชร์คลิปที่ผมเปิด BT02 กดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ลงเฟซบุ๊กนะครับและแฮชแท็กว่า คนบาปแจกของ แล้วเดี๋ยวผมจะมาจุ่มนะครับ ผมจะลงคลิปเปิด BT02 เป็นจำนวน5คลิป5คลิป ก็คือ ให้ทุกคนอ่ะ กดไลค์กดแชร์แต่ละคลิปใช่ไหมครับ ผมลง5คลิป ถามว่า1คนมี50ที่จะได้ลุ้น ก็เดี๋ยวรายละเอียดผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงรายละเอียดยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เอาละครับมาพบกับ Battle of ตลิ่งชัน Attack on เพื่อนบ้าน เปิดบล็อกที่ 13 ถึง 16 จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้คือ บล็อกที่1ของ EP ที่ 4ครับมาเปิดกันเลย
4 อันนี้ก็ตัดมาหลายซองได้เลย
อันนี้มันเป็นทำไมกล่องมันสีนี้เหรอ สีนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ด่านลอย
เหลือแค่4กล่องเหรอ
ครับผม
4กล่องก็จะหมด24กล่องแล้ว
ครับ
ทำไมมันน้อยจังวะ
กระแสอัปมงคล
มันน้อยจัง
โอ้โห
ซื้ออีกดีกว่า
ออกแล้วครับรถถัง B66 Accessor
แพงแพง
นี่ครับนี่ครับ อันนี้เขาเรียกใบอะไรลูก
ก็เอ็ก
ไว้แล้วธรรมดาสี่เกียรแล
แรธรรมดาซีเคร็ตแร
อ๋อ นั่นแหละ เคี้ยวเพื่อนเธอซะ ถวาย ถวายถวาย
ดำ ครับ พอนี้สงกรานต์เนาะ
ครับ
ไปไม่ได้
ครับไปเปียกแน่ครับวันนี้
ให้ไปฝากของพี่ดีมขาย
ไปตายแน่เลย
ตำรวจไซเบอร์จากขอบโอ้โหตรงนั้นเลยแหล่งเลยครับ ตรงลานจันทร์แหล่ง
รอ
เล่นตรงนั้นเลยครับ
รอ รอแล้วทวิตเตอร์
ตรงนั้นเลย
รอสงกรานต์
พี่ดีมก็คงจะเล่นสงกรานต์ตรงนั้นแหละครับมันเขาตั้งกันตรงนั้นเลยพี่แบงค์
อยากไป
ไปสิ ไปไหมล่ะพาไปไหมไปไหม
คุย
นั่งรถป้าไป ดูวันชัยพ่อบุญลือ มาวิน พยาบาลเอ นี่แหละครับ เสามงคล
เหลือ4กล่องไว้
เดี๋ยวสิครับใจเย็น
เอาอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ซันนี่ซันนี่
ไม่ใช่
ซันนี่
ถ่ายอยู่
40ดีกรีแมน
เอาไว้ไปแกะ
มินมิจังไอดอลหน้าใหม่
นี่ น้องแกะหมดยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่ยังไม่แกะทั้งหมดเลย
ใจเย็นครับบล็อกสองอย่าพึ่งครับ อันนี้แหละท่ออีกแล้วครับท่ออีกแล้ว
ทอกระดก
<laughs> ฤาษีโคบุตร ประกันชั้นต่ำ ชั้นต่ำจริงๆ กระแสสิริมงคล มีอัปมงคลแล้วก็มีสิริมงคล โอ้ย นี่นะ แม่สีนวล แม่สีนวลชวนชื่นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆ ตู้เย็นเบอร์หนึ่ง อันนี้คือบล็อกที่2ของ EP ที่
สี่
4ครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับมาเปิดกันเลยมา
แล้วก็เปิดหน้ากล้องเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วครับมา
ชื่อ
โอเคครับ โอเค <coughs> เสามงคล
พอไหมเนี่ยถุงขยะ
พอครับพอ เดี๋ยวค่อยไปทิ้งทีเดียว พยาบาลเอ๋
เสียง
แบบแนวไหน
ผู้เจริญระดับ4อันเนี้ยผู้เจริญระดับ4นี่จะ18 บวกนิดนึง
ท่อ
ทอเยอะทอเยอะจริงๆ <coughs> ตู้เย็นเบอร์หนึ่ง มาวิน
มือลูกซอง
อะไร ช็อตกันช็อตกันนยนาวุธ ช็อตกันนยนาวุธ
คืออะไรในอนาคต
ไม่รู้ก็ต่อนั่นน่ะช็อตกัน นยนาวุธคืออะไรอะ
ในอนาคตหรือเปล่า
ไม่ใช่นยนาวุธ นยนาวุธจริงๆ
ใช่นายราวุธ
กระแสอัปมงคล
หมาย
<coughs>
กระแสมงคล
กระแสอัปมงคลอีกแล้ว นี่อัปมงคลจริงๆ ไม่ให้ตัด กระแสสิริมงคล <laughs> เมื่อกี้อัปมงคลที่สิริมงคลนี่ ประกันชั้นต่ำ เคี้ยวเพื่อนเธอซะ ฉันจะกินเธอ จะเคี้ยวเธอให้แหลกละเอียด ด่านลอยด่านลอย ถวาย มองดีๆ ถ้ามองไม่ดีก็จะอ่านอีกตัว รถถัง B66 นี่อะไรครับ อันนี้อะไรครับ เฮ้ย อันนี้อะไร
ไม่ใช่เปเปอร์เลอะอุ้ยบุญ
บุญลือ
บุญลือ
ลือเปเปอร์เล อีกใบหนึ่ง
บุญลือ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 
บุญลือบุญลือวีรบุรี วีรบุรี วีรบุรุษเปรต แม่ ไม่น่าจะมีเปรตตามมาด้วยนะเอ้ย ช่วยโลกใบนี้ไว้ ไว้อีกกล่องเลยลูก40 ดีกรีแมน ฉุนสั่งตาย
ชุบ
ฮะ อ๋อ ชุบเหรอ ชุบสั่งตายเนาะ ฉุนสั่งตาย <coughs> ด่านลอย ต่อไปเป็นบล็อกที่3ของ EP 4 ครับ มาดูกันเลยครับผมมา
เราก็เทแล้วก็แกะข้างหา
ผู้ช่วย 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 ผู้ช่วยของเรา
ออกไปนู่นอ่ะ
โอเคครับ โอเคนะ ให้ไบร์ทช่วยด้วยมา
เอามือแกะ
ไม่ถนัดเลยเนี่ย
ยืน ผู้เจริญระดับ4
มาอีกแล้ว
ผู้เจริญแล้ว เป็นผู้เจริญแล้ว
ได้มาไป
มาวิน พระพรหม ช่วยโลกใบนี้ไว้ ด่านลอย ประกันชั้นต่ำ ไปเลย มอนตี้เหรอไปเลย
ตอนนี้ป้าอยู่ไหนหน่อย
ไปเลย มอนตี้
ตอนนี้ป้าอยู่ไหน
ในครัว
เราคุยกับป้า บอกให้ป้าคุยกับพี่ดี พูดเรา
ถวาย คนรวย แมลงปอทอด เขียวเพื่อนเธอซะ ถวาย
หวายเนี่ย
ถวายเยอะจริงๆเขียวเพื่อนเธอซะ
ชิงูซาซาเกโย
อย่าให้เหลือ กระแสสิริมงคล ตำรวจไซเบอร์ วันชัยพ่อบุญลือ นี่ไงวันชัยพ่อบุญลือ กระแสอัปมงคล โลกัน โลกันหรือโลทัน
โลอะไรไม่รู้โลบอก
ด่านลอย
อันนี้ paper rare ป่ะ
ออกไปแล้วไงไม่ใช่อะไรนะ
อะไร
ยังไม่ได้ออกนะ
ยังไม่ได้ออกเลย
บุญ
อะไร
ลือไม่ใช่เหรอ
ออกแล้วไปแล้วบน
ไม่ใช่
บุญลือไงอ๋อยัง
เรือ
อันใหม่
อันนี้อันใหม่
อันไหน
เฮ้ยแปลกๆนี่ไงมาแล้วนี่ไง
เปิดดิ
โอ้จริง
ชินแส
ไม่ใช่ไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใบถาม
ชินแส
ใบบอกอะไรมันชื่อคือ secret rare พูดผิด
อ๋อสีเขียว
เออ secret rare มันเนี่ย ได้ paper rare มา2 อัน
สองอันสองกล้อง
แบงค์ผู้รู้ความจริง
แบงค์มา แบงค์เทคนิควัฒนทูสาร
อันนี้คือบล็อกที่4ของ EP 4แล้วบล็อกสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันเลยค่ะ ไปใส่ไม่หมดลูกนี่
ถ่ายอยู่ไหม
ประกันชั้นต่ำครับ
นายหลวงมาเฮียอย่างเฮียวะ
ไปสองใบเนี่ยเอาใส่กล่องนั้นไปครับสองใบใส่กล่องเมื่อกี้ วันชัยพ่อบุญลือ อ่ะไม่ครับ ตำรวจไซเบอร์ อะไร S S
แอสการ์ด
แอสการ์ดคือสถานที่ไม่ใช่ผู้คน S S นะ S S ถวาย
ไหวมากแล้ว
ถวายจริงๆ นี่แหละ เขียวเพื่อนเธอซะ
นี่ก็มาบ่อยอย่างเดียวเพื่อน เหี้ยไอ้หวายไอ้เหี้ย
ด่านลอย ไปเลยมันตี้ เฮ้ย มาละใบมาละ
มาแล้ววะไม่ใช่ paper rare อันนี้น่าจะ
มา
ไอหมา
ไปเลยมอนตี้
เหลือ4กล่องนะครับ
ช่วยโลกใบนี้ไว้ แมลงปอทอด ประกันชั้นต่ำ คนรวย
คนรวยอย่าผวนนะ
คนรวย ตู้เย็นเบอร์1แบงค์ผู้รู้ความจริง <laughs>
ไม่น่าชื่อแบงค์เลย
แมลงปอแจ็ค จงภูมิใจซะพี่แบงค์ ที่มีชื่อ
ใช่บอกคนชื่อแบงค์ก็หล่อทุกคนไอ้ยะ
<laughs>
เนี่ยหล่อครับน้องๆ
มิมมี่จังไอดอลหน้าใหม่
ชื่อจิมมี่จัง
มิมมี่จังมาวิน
นี่ เป็นจิมมี่
ซองสุดท้ายของบล็อกที่4ผู้เจริญระดับ4เป็น
นะ
ใบที่18บวกใบเดียว ชินแส
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการเปิดบล็อกของ EP นี้ EP หน้าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วครับ ก็ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับอเวจีนะครับก็ มีกิจกรรมอาจจะมีกิจกรรมบ่อยๆถ้าเกิดมีคนสนใจ หรือยอดซับขึ้นสักถึงกำหนดนั่นแหละ อาจจะมีแจกอย่างอื่นบ้างนะครับก็ ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ